ค่ะ หลังจากที่เราทำการกำหนดรายละเอียดหลักสูตรเสร็จเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการสร้างเนื้อหาและบทเรียนขึ้นมานะคะ ก็จะอยู่ที่หน้าสร้างเนื้อหาและบทเรียน ทีนี้ลำดับแรกเลยเราจะต้องทำการ add section หรือว่าสร้างหัวข้อของเนื้อเรื่องขึ้นมาก่อน ก็ add section ก็คลิกตรง add section นะคะ แล้วก็พิมพ์ไปก็มีภาษาไทยป หนึ่ง สมมติว่าเอาเป็นเทอมหนึ่งแล้วกันนะคะ อ่า แล้วพอพิมพ์เสร็จกด enter ระบบก็จะทำการบันทึก บันทึกหัวเข้าไป พอเพิ่ม section เสร็จ เราก็ทำการเพิ่ม subsection ทีนี้เรามีเทอมหนึ่งละ ในเทอมหนึ่งเราจะสอนอะไร ก็เป็นบทที่หนึ่งแล้วกัน แล้วกด enter อ่า ในบทที่หนึ่งก็มี unit unit ก็คือการเพิ่มเนื้อเรื่องของในบทเข้าไปว่าในบทที่หนึ่งอ่ะเราจะเราจะทำการสอนเขาเรื่องอะไรบ้าง สมมุติว่าสอนเรื่องพยัญชนะอ่าเสร็จแล้วก็อาจจะสอนเรื่องสระไทย แล้วก็จะได้บทที่หนึ่งมีอยู่สองเรื่อง นี้ก็สามารถเพิ่ม subsection เป็นบทที่สอง กด enter บทที่สองก็อาจจะเป็นเตรียมความพร้อมในการเขียน กด enter อ่า ทีนี้เราก็ได้ละเทอมที่หนึ่งมีบทที่หนึ่งกับบทที่สอง ซึ่งในบทก็จะมีเนื้อเรื่องในการสอนว่าเราจะสอนเรื่องอะไร เนี่ยเราก็อาจจะเพิ่ม section เข้าไปอีกเป็นเทอมที่สองก็ได้ เทอมที่สองก็แยกไปอีก เป็นบทที่หนึ่ง enter ไป บทที่สอง อ่ากด enter ไป แบบนี้ก็ได้เตรียมไว้ก่อน อ่ะ ทีนี้ขั้นตอนต่อไป พอเราทำการสร้างหัวข้อเสร็จปุ๊บ เราก็จะมาคลิกที่ Unit สังเกตง่ายๆ ตอนที่เรายังไม่ได้คลิกที่ตัว Unit ตัวเนื้อหาบทเรียนข้างใน ด้านล่างเนี้ย เราจะไม่สามารถกดได้เลย พวกเครื่องมือต่างๆ พอเราทำการคลิก Unit หนึ่งครั้ง อ่า เครื่องมือก็จะเปิดให้เราสามารถจัดการได้ แท็ก เอามาเลย เครื่องมือที่หนึ่งก็คือ แท็ก แท็กก็คือการใส่ข้อความเข้าไปนะคะ ง่ายๆ แท็ก เหมือนเราพิมพ์ทั่วไปแหละ พิมพ์ในช่อง เราพิมพ์คำว่าพยัญชนะ ไทย สามารถตกแต่งได้ ใส่ตัวพิมพ์นะ ใส่เส้นให้มัน ใส่ความใหญ่ให้มัน จะให้มันอยู่กลาง แบบนี้ หรือจะใส่สีก็ได้นะ โอเค พอใส่เสร็จปุ๊บ กดบันทึกค่ะ อ่า ระบบก็จะทำการบันทึกเข้ามา ซึ่งอยู่ภายใต้ หัวข้อของพยัญชนะไทยนะคะ ต่อไปเครื่องมือที่สองก็เป็น โอ อี อาร์ โอ อี อาร์ ก็จะเป็นการดึงข้อมูลจากฝั่งของ โอ อี อาร์ เข้ามาแสดง ก็คือไปดูดเอาข้อมูลตรงนู้นน่ะ มา นี่ เราสามารถทำการค้นหาได้ว่าเราต้องการอะไร ค้นหาจากชื่อผลงานก็ได้ เจ้าของผลงานก็ได้ หรือจะค้นหาโดยการกรองก็ได้ หรือเรากรองแบบปหนึ่ง แล้วก็สาขาแบบภาษาไทยแล้วกันนะคะ ก็ตามที่ได้กรองไว้ นี่ก็จะมีมาให้เรา แล้วก็คลิกเลือกอันไหนอันหนึ่งก็คลิกไป แล้วก็คลิกที่ตรงนี้ อ่า มันก็จะขึ้นมาแสดงให้เรา นี่เราสามารถหุบได้นะคะ โอเค ต่อไปเครื่องมือที่สามก็คือเครื่องมือวิดีโอ เครื่องมือวิดีโอจะเป็นการลิงก์เอาลิงก์จาก ยู อาร์ แอล ลิงก์จาก อ่า YouTube มาใส่ นี่ ยู อาร์ แอล YouTube แล้วก็ไปเปิด YouTube หนึ่งอัน ก็พิมพ์ไปว่าเราต้องการอะไร แล้วก็ copy ลิงก์จากข้างบน copy มา แล้วก็เอามาแปะไว้ตรงแท็กตรงนี้ เสร็จแล้วก็กด enter หนึ่งครั้ง เพื่อทำการยืนยันว่าเนี่ยเราจะเลือกแล้วนะ เสร็จปุ๊บทำการกดบันทึกหนึ่งครั้ง อ่า นะคะ มันก็จะลงมาให้ละ ต่อไปเครื่องมือที่สี่เป็นเครื่องมือ Cross Stock เครื่องมือ Cross Stock จะเป็นการนำรูปภาพจากคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยเข้าไปข้างใน เข้าไปข้างในของในระบบโดยการ browse อัปโหลด อัปโหลดรูปเข้าไป อ่า เราก็ทำการเลือกก่อน ก็ browse ก็ได้หนึ่งรูป รูปนี้เนาะ ก็กด Open แล้วก็นำรูปเข้ามา อ่า แล้วก็ถ้าเราจะเลือกแล้วก็คลิกตรงนี้ อ่า รูปก็จะมาแสดงให้เรา โอเค เครื่องมือที่ห้าก็คือ quiz การทำ quiz ก็คือการทำแบบ ข้อสอบขึ้นมา ก็คลิกได้ พอคลิกปุ๊บ ในการทำ quiz อ่ะ จะมีอยู่สามอย่าง ก็คือทำแบบ ตัวเลือก ทำข้อสอบแบบเติมคำ หรือว่าทำข้อสอบแบบถูกผิด แล้วก็เลือกทำข้อสอบแบบตัวเลือกก่อนนะ อันดับแรก อ่า ทีนี้ก็มาใส่ ชื่อชุดข้อสอบ เอาเป็น หัวข้อแรกเราเป็นพยัญชนะไทยเนาะ แล้วก็ตั้งชื่อข้อสอบว่าพยัญชนะไทย อ่า เสร็จปุ๊บก็เลือกประเภทคำถามก็เนี่ยมีให้เลือกอยู่แล้วที่บอกไปก่อนหน้านั้น แล้วก็เลือกเป็น ตัวเลือกก่อน กลุ่มก็ยังไม่มีกลุ่มก็ยังไม่ต้องสนใจนะคะ แล้วก็คำถาม คำถามก็อาจจะเป็น เอาแบบนี้แล้วกัน พยัญชนะไทย ตัวที่ สอง คืออะไร อ่า คำตอบ แล้วก็ใส่ช้อยหัวข้อให้เขา อาจจะเป็นกอไก่ แล้วมีคอควาย จะเป็นขอไข่ หรือ งองู อ่า แบบนี้ก็ได้ เสร็จปุ๊บ เราก็เลือกคำตอบที่มันถูก ก็เป็นขอไข่เนาะ ก็ติ๊กไป โอเค ทีนี้ อ้าว มันมีชุดเดียว เราจะทำการเพิ่มอีกชุดหนึ่ง แล้วก็มากดปุ่ม ตรงนี้นะ ปุ่มบวก อ่า เราก็สามารถเพิ่มประเภท คำถามขึ้นมาได้อีกหนึ่งประเภท หนึ่งชุด เพิ่มข้อสอบขึ้นมา ก็คลิกเลือกเมื่อกี้เป็น ตัวเลือกนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นเติมคำ แล้วก็ตั้งคำถามไปเติมคำ ก็อาจจะใส่ไปว่ากอ เอ๋ย กอ อะไรต่อท้าย อ่า แบบนี้ แล้วใส่คำตอบก็อาจจะเป็น กอเอ๋ย กอไก่ อ่า ง่ายๆเลย แล้วก็จะได้ละ สอง สองข้อสอบ ข้อสอบแรกก็เป็นแบบ ตัวเลือก ข้อสอบที่สองก็เป็นแบบเติมคำ ทีนี้เราก็จะเพิ่มอีกข้อสอบหนึ่งก็คือข้อสอบแบบถูกผิดก็กดบวก แล้วก็เลือกประเภทข้อสอบ ประเภทคำถามแบบ ถูกผิด อ่า แล้วคำถามก็บอกว่า เอาพยัญชนะ ไทย มีทั้งหมด ห้าสิบห้า ตัว ถูกหรือ ผิด อ่ะ ทีนี้เราก็เลือกคำตอบว่า เนี่ย คำตอบที่เราตั้งไปอ่ะ ถูกหรือผิด อ่ะ เสร็จปุ๊บ ให้เรากด สรุปผลนะคะ อ้าว อันนี้เราไม่ใส่ เพราะเราไม่ใส่เนี่ย แล้วกดลบ เพราะว่าแบบเติมคำเราเอาแค่คำตอบเดียว เราไม่เอาหลายคำตอบ นี่ แล้วก็กดสรุปผล อ่า ทีนี้มันก็จะเหมือนกับว่ามาสรุปผลให้เราก่อนนะว่า เนี่ย เราสร้างชุดข้อสอบชุดนี้ขึ้นมา ซึ่งมีข้อสอบอยู่ในเนี้ย สามประเภท เป็นแบบนี้ใช่หรือไม่ เอ๊ะ ถ้าไม่ใช่เราก็คลิกแก้ไขคำถามและคำตอบ แต่ถ้าใช่เราก็สามารถจะให้มันเพิ่มลงในคลังข้อสอบก็ได้ หรือว่าแชร์ให้ผู้อื่นใช้งานก็ได้ ก็แล้วแต่ แล้วแต่ผู้สอนเลยว่าต้องการยังไง ทีนี้เราตัวอย่างว่า เออ ให้มันเพิ่มลงไปในคลังข้อสอบด้วยนะ แล้วก็สามารถแชร์ให้ผู้อื่นใช้งานได้ด้วย จากนั้นให้กดปุ่มบันทึก อ่า เราก็จะได้ควิซขึ้นมาแล้ว นี่ ควิซ ควิซของเรา อ่า ตรงนี้ตรงมุมขวาเราสามารถทำการจัดเรียงได้ นี่ จัดเรียงข้อสอบของเราได้ มันเป็นเสมือนหน้าตาว่าเราอยากให้ อยากได้ตรงไหนอยู่ตำแหน่งไหนนะคะ อ่า ต่อไปคือ Test Bank เครื่องมือ Test Bank เครื่องมือ Test Bank ก็คือตัวเก็บ ตัวเก็บแบบทดสอบทั้งหมดที่เราได้สร้างมาเมื่อกี้ ก็เก็บไว้ในคลังข้อสอบของเรา เราสามารถดึงในสิ่งที่เขามีอยู่อะมาใช้ได้นะคะ ก็คลิกเข้าไปที่ Test Bank อ่า แล้วดูจะเป็นประเภทของคำถามหรือว่าชุดข้อสอบ ก็เลือกได้ นี่คลิกเลือกได้ นี่ นี่ไงที่เราเพิ่มไปเมื่อกี้ก็จะมาแสดงตรงนี้ เลือกสักหนึ่งอัน ก่อนเลือกก็อาจจะดูรายการสักนิดนึง อันนี้ก็ได้ แล้วก็เลือกเข้าไป ก็กดบันทึก อ่า มันก็จะลงมาให้ตรงนี้เลย โอเค พอเราทำการสร้างเสร็จปุ๊บ ตามที่เราต้องการ ก็กดปุ่มถัดไป อ่า ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการตั้งค่าหลักสูตร เดี๋ยวเราเอาไว้ เดี๋ยวเราทำกันในลำดับต่อไป ลำดับนี้เดี๋ยวเราจบเรื่องการสร้างเนื้อหาและบทเรียนไว้ตรงนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ